สวัสดีครับ วันนี้จะขอบรรยายเรื่อง พระผงของขวัญ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ของหลวงพ่อสด ภาพในมอนิเตอร์ก็จะเป็นภาพของ พระเทพมงคลมุนี หรือ พ่อสด หลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ที่เลื่องชื่อ ใน วิชาธรรมกาย พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ สด จันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ภาพนี้เป็นภาพ สมัยที่หลวงพ่อสดยัง มีพรรษาไม่มากนัก ภาพนี้เป็นภาพ ล็อกเก็ต ซึ่งเข้าพิธี ปลุกเสกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นที่นิยมสะสม ของนักสะสม ไม่น้อยกว่า เหรียญถวายภัตตาหารแล้วก็ พระผงของขวัญ ในภาพจะแสดงให้เห็นถึงความเก่า ล็อกเก็ตนี่ผม สันนิษฐานว่าคงจะสร้างประมาณปี พุทธศักราช 2500 เล็กน้อย คือสร้างหลังจากพระผงของขวัญแล้วก็เหรียญถวายภัตตาหาร อันนี้เป็นรูปเหมือน หล่อด้วยอะคริลิก หล่อด้วยอะคริลิก สวยมากครับ จะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาหลังจากที่ หลวงพ่อสดได้ละสังขารไปแล้วนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่นักสะสมหากันมาก เรียกว่าภาพหลวงพ่อสดหน้าเจดีย์ คือท่านถ่ายภาพอยู่หน้าเจดีย์ของวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็เลยเรียกกันว่า ภาพหน้าเจดีย์ เป็นภาพ original ที่ท่านทำออกแจก รู้สึกจะเข้าพิธีด้วย มากทีเดียว ขนาด ใหญ่กว่าโปสการ์ด นะฮะ ใหญ่กว่าโปสการ์ด ก็ มีราคาค่อนข้างสูง ที่ท่านเห็นภาพนี้ก็คือ เอาภาพนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ คือพระผงของขวัญ ของหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ รุ่นหนึ่ง หรือรุ่นแรกนะครับ ท่านสร้างจำนวน 84,000 องค์ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง มีปัญหาคือ ถูกน้ำไม่ค่อยได้ จะละลายหรือไม่ก็ฟู ฉะนั้นเมื่อท่าน แจก ให้กับญาติโยมไป ที่มาทำบุญที่วัดปากน้ำ สมัยนั้น จะต้องรับจากมือหลวงพ่อ ท่านจะให้เพียงคนละองค์เท่านั้นไม่ว่าจะทำบุญจำนวนเท่าไหร่ นะครับ แล้วส่วนใหญ่จะเลี่ยมสังกะสี ไม่ใช่เงินนะฮะเป็นสังกะสี แต่ก็ดูคล้ายๆเงิน ฮะที่ท่านสร้างใหม่ๆนั่นก็คือค่อยๆสร้างไปจำนวน 84,000 องค์แล้วก็ใช้วิชาธรรมกาย ในการปลุกเสก นะเป็นภาพของพระรุ่นแรก ฉะนั้นจะมีหลายแม่พิมพ์นะครับเพราะจำนวนมาก 84,000 องค์ จะมีหลายแม่พิมพ์ แต่เอกลักษณ์ของพระรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นพระพิมพ์ที่ตื้นๆนะฮะ ข้างหลังเป็นยันจมนะฮะคือเป็นเส้นยันที่มีความลึกเข้าไปในผิวพระเรียกว่ายันจม เป็นอักขระ ขอม ด้านหน้า จะเป็นพระ ที่มีเอกลักษณ์พิเศษนะฮะ คือเหมือนกับการ ดีดน้ำมนต์ ชาวบ้านจะเรียกว่า ปางดีดน้ำมนต์ นะ แล้วก็อยู่ใน ซุ้ม คล้ายๆกับพระพุทธชินราช และด้านหลัง แบ็กกราวด์ก็จะเป็นเส้นๆเป็นขีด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 นะฮะ เป็นขีดลงมา องค์เล็กครับ องค์ไม่ใหญ่องค์เล็ก ความกว้างประมาณ2 เซนติเมตรกว่าๆมั้งฮะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าความสูงก็ประมาณ3 เซนกว่าๆ อันนี้โดยประมาณนะฮะ ไม่ได้วัด ผมก็เก็บบันทึก มาอ่านให้ท่านฟัง พระวัดปากน้ำพระผงของขวัญวัดปากน้ำหลวงพ่อสด พระผงของขวัญวัดปากน้ำของท่านเจ้าพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรีนั้นเป็นพระเครื่องที่ขึ้นชื่อลือชาเป็นอย่างยิ่ง และมีผู้นิยมบูชาแสวงหาตลอดจนต้องการรู้ หลักการพิจารณาเบื้องต้นกันมากมายดังนั้นจึงเห็นควรว่า น่าจะ พูดคุยกันเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับพระยอดนิยมพิมพ์นี้ เพราะอธิบายทางโทรศัพท์หรือทางอีเมล กันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว พระผงของขวัญวัดปากน้ำนี้หลวงพ่อสดท่านสร้างขึ้นเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนช่วยกันสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม นับเป็นการบอกบุญรุ่นแรกๆและมอบพระให้เป็นที่ระลึก เลยเรียกกันว่าพระของขวัญ ซึ่งจัดสร้างเป็นพระเนื้อผงประกอบด้วยวัตถุมงคลต่างๆมีตัวหลักเป็นผงปูน และเขียนผงเป็นยันวิเศษตามตำรับเช่นผงมหาราชผงอิทธิเจผงปัทมังเป็นต้น มีมวลสารอื่นๆอาทิดอกมะลิแห้งที่มีผู้นำไปบูชาเส้นเกศาของหลวงพ่อสดเอง ประวัติของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีวงเล็บสด จันทสโร พระวัดปากน้ำนี้มีอยู่ด้วยกัน3รุ่นปรากฏว่าพุทธคุณเป็นที่เลื่องลือทั้งด้านเมตตามหานิยมมหาลาภ แคล้วคลาดคงกระพันจนพูดกันติดปากว่าถ้ามีพระวัดปากน้ำอยู่กับตัวแล้ว ในน้ำไม่ตายบนบกก็ไม่ตายกลางอากาศก็ไม่ตาย ลาภผลไม่ขาดมือ และมีค่าเท่ากับสมบัติพันล้าน หากมุ่งหวังสิ่งใดก็ให้อธิษฐานเถิดจักเกิดสัมฤทธิผลทุกประการ และเนื่องจากองค์พระเป็นเนื้อผงจึงมีความเปื่อยยุ่ยง่าย ดังนั้นจึงพบว่าบางองค์มีการนำมาลงเหล็กมาลงแลกเกอร์ เพื่อให้เกิดความคงทน ถ้าเป็นภาพของพระรุ่นแรก ที่บางส่วนนำมาลงแลกเกอร์ หลังจากที่ผู้ได้รับไปก็มา กราบเรียนพระคุณเจ้าหลวงพ่อสดว่า โดนน้ำแล้วละลายหมด เหมือนไม่ก็ฟูหมด หลวงพ่อก็คิดว่า น่าจะนำเอาแลกเกอร์ที่ใช้ทาไม้ครับ ที่ทาไม้ ให้เงางาม เอาพระทั้งองค์มาจุ่มในแลกเกอร์ ก็คล้ายๆกับมีพลาสติกมา หรือแก้วบางๆมาหุ้มองค์พระไว้ เหมือนกับกระเบื้องเคลือบอะฮะคล้ายๆกับกระเบื้องเคลือบ แต่ไม่ต้องนำไปเผาเหมือนน้ำเคลือบในกระเบื้อง คือจุ่มแล้วก็ตากแดดแห้งไม่นานก็แห้ง แห้งแล้วก็แข็งกันน้ำได้ นี่คือวิธีการแก้ แต่มาเรียกกันว่ารุ่น2นะครับ จริงๆก็คือรุ่น1นั่นแหละครับ 84,000 องค์ แต่ส่วนหนึ่งแจกไปแล้วในเบื้องต้นก็เป็น รุ่นที่ไม่มีแลกเกอร์ ส่วนที่เหลือก็มาจุ่มแลกเกอร์ แต่ไปเรียกว่ารุ่นที่2แต่จริงๆคือรุ่น1รุ่นต่อไปที่ออกมาควรจะเรียกว่ารุ่นที่2เมื่อรุ่นแรกเกือบจะหมดแล้วนะฮะ 84,000 องค์ท่านก็สร้างมาอีกรุ่นหนึ่ง น่าจะเรียกรุ่นที่2 84,000 องค์เหมือนกัน แต่พิมพ์เป็นพิมพ์ที่ลึกชัดสวยงามกว่า รุ่นหนึ่ง ก็เรียกว่ารุ่นที่สาม ก็เลยเพี้ยนกันไปหมดนะฮะจริงๆแล้วคือรุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง สร้างสองรุ่นเท่านั้นเองในสมัยที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นก็รุ่น4รุ่น5รุ่น6รุ่น7รุ่น8รุ่น9นะฮะก็เป็นรุ่นที่สร้างขึ้นมาหลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว ฉะนั้นความนิยมก็จะอยู่ถึงรุ่น1รุ่น2รุ่น3นี่แหละครับ หรือว่า เป็นพระที่สร้างใน สมัยที่ หลวงพ่อสดยังมีชีวิตอยู่ ข้อสังเกตพระวัดปากน้ำพระผงของขวัญวัดปากน้ำ พระวัดปากน้ำรุ่นแรกเป็นพระผงสีขาวนวล เนื้อองค์พระจะแห้งนุ่มนวล ลักษณะเหมือนจะยุ่ยไม่แกร่งเมื่อถูกน้ำก็จะละลายได้ง่าย พระวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งมีพุทธลักษณะอยู่ในกรอบรูปสี่เหลี่ยมองค์พระประทับนั่งขัดสมาธิราบ ปางประธานพร ไม่ใช่แบบดีดน้ำมนต์อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกหรือที่ผมเรียกเมื่อกี้นี้เป็นปางประธานพร พระหัตถ์ขวาเป็นมุทรา คือคล้ายๆดีดนิ้ว เห็นพระดัชนีชัดเจนประทับนั่งเหนือบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย ภายใต้ซุ้มเรือนแก้วมีเส้นรัศมีกระจาย จากซุ้มในแนวขวาง สื่อถึงฉับพลันนรังสี ด้านหลังมียันเป็นอักษรขอมอ่านได้ว่า ธรรมขันธ์ เนื่องจากสร้างจำนวนพอสมควร จึงใช้แม่พิมพ์ถึง10แม่พิมพ์ด้วยกัน แต่จะมีจุดสังเกตที่พอพิจารณาเป็นเบื้องต้นคือ 1. เส้นรัศมีที่ขวางทางด้านขวามีจำนวน11เส้น เส้นรัศมีทางด้านซ้ายหมายถึงองค์พระนะครับขวาซ้ายขององค์พระ มี13เส้น ครูบา อาจารย์เก่าๆบอกว่าเหมือนบานเกล็ดที่เปิดปิดได้ 2. เขาพระพักตร์ ส่วนพระปรางวงเล็บแก้ม พองออกเป็นรูปกลมยกเว้นปลายคางที่สอบแหลมเล็กน้อย 3. องค์พระจะอวบอ้วน นูนสูงกว่ารุ่น2และรุ่น3 4. ข้อพระกรข้างซ้าย จะเรียวเล็กพระหัตถ์ที่ยกขึ้นจีบนิ้วหนาใหญ่กว่ารุ่นอื่น 5. พระกันด้านขวาจะยาวกว่าด้านซ้ายให้สังเกตพระดีๆว่าเกือบทุกพิมพ์ด้านบนขององค์พระจะกว้างกว่าด้านล่างแต่แทบสังเกตไม่เห็น เดี๋ยวผมให้ท่านดูภาพ ตามที่ผมบรรยายไปเมื่อกี้ นะฮะ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าซะทีเดียว ด้านบนจะกว้างกว่าด้านล่าง แล้วก็เส้นลวดที่ว่าเนี่ยคือด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เท่ากัน จำนวนเส้นไม่เท่ากัน พระดัชนี เหมือนกับดีดน้ำมนต์ จะเป็นพระที่มีหน้ามีตานะครับชัดเจน มี เป็น10แม่พิมพ์ด้วยกันแต่ก็เป็นแม่พิมพ์ที่ สวยงามแกะได้สวยงาม อันนี้เป็นหลังยันที่เรียกว่าพระธรรมขันธ์ ธรรมขันธ์ นี่เป็นภาพพระรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้ ลงแลกเกอร์นะครับ ที่เห็นสีต่างๆกันนี่คือ ส่วนที่เป็นสี ออกเหลืองเนี่ยคือโดนน้ำนะครับ โดนน้ำ อาจจะโดนอบเหงื่อ แต่ไม่ถึงกับโดนน้ำเข้าไปขัง เส้นลวดก็ยังปรากฏสีขาวอยู่ เนี่ยเนื้อเดิมใหม่เนี่ยจะเป็นสีขาวฮะ แต่ถ้านำมาใช้โดนอบเหงื่อในด้านหลังจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองทั้งหมด พิมพ์จะตื้นนะ ยิ่งพิมพ์ก็ยิ่งตื้นยิ่งพิมพ์ก็ยิ่งตื้น เพราะพิมพ์จำนวนเยอะมาก 84,000 องค์ แล้วปลูกเสกโดยใช้วิชาธรรมกายของหลวงพ่อสด ทีนี้มาพูดถึงพระวัดปากน้ำรุ่น3พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ที่จริงคือรุ่น2พุทธลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนรุ่นแรก แต่เพิ่มเนื้อจะเพิ่มตัวประสานคือน้ำมันตังอิ้ว และพิธีพิถันในการกดพิมพ์ให้แน่นขึ้น เนื้อองค์พระจะแกร่งดูไม่ยุ่ย รวมทั้งดูไม่เก่าเหมือนรุ่นแรก และจุดสังเกตที่เป็นเอกลักษณ์ต่างกันพระคาถาบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญคำว่าสัมมาอรหัง พระวัดปากน้ำรุ่น3พุทธลักษณะจะต่างจากรุ่นแรกและรุ่น2อย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากนำแม่พิมพ์เดิมมาตกแต่งเพิ่มเติม และจัดสร้างเป็นจำนวนมากทำให้ต้องใช้แม่พิมพ์จำนวนมากจะเห็นความคมชัดและสวยงามขององค์พระกว่ารุ่น1และรุ่น2เนื้อมีความแกร่งเพราะเพิ่มตัวประสาน กันพระยุ่ย พระวัดปากน้ำรุ่น3องค์พระจะดูใหม่และมีกลิ่นน้ำมันตังอิ้วผสมอยู่อีกทั้งเอกลักษณ์ในแม่พิมพ์ก็ต่างกัน พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำตามความเห็นของผมแล้วการแยกพระรุ่น2รุ่น3ไม่ใช่ปัญหา แต่เรื่องยากคือการดูรุ่นหนึ่งให้ขาด เนื่องจากมีทั้งลงแลกเกอร์และไม่ลงแลกเกอร์อีกทั้งมีพิมพ์ต่างๆอีกนับ10พิมพ์ ซึ่งต้องสังเกตและพิจารณาให้รอบคอบ บันทึกนี้ เขียนโดย อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ แฟนพันธ์แท้พระเครื่อง ในหนังสือพิมพ์ข่าวสดรายวันปีที่ 20 ฉบับที่ 7136 อยู่ใน www.ข่าวสด.co.th ครับพระผงของขวัญก็มีเพียงเท่านี้ นะครับ เป็นที่นิยมเสาะหาของนักสะสมเป็นอย่างยิ่ง สนนราคาก็ค่อนข้างสูง รุ่นหนึ่งเท่าที่ผมทราบเมื่อ10 ปีที่แล้ว ก็6 หลักกลางๆ เคลือบแลกเกอร์ แพงกว่า ถ้าสวยเท่าๆกันนะครับ เคลือบแลกเกอร์แพงกว่า เพราะการเคลือบแลกเกอร์ทำให้พระดูมีเสน่ห์ขึ้น แต่จริงๆแล้วผมว่าที่ไม่เคลือบแลกเกอร์ถ้าสวยพอๆกับเคลือบแลกเกอร์นี่ ที่ไม่เคลือบแลกเกอร์น่าจะแพงกว่า เพราะอะไรฮะ พอมีการเก็บรักษาอย่างดีถ้าเก็บรักษาไม่ดีพวกไม่เคลือบแลกเกอร์เนี่ยจะ ไม่สวยเป็นพระที่จะไม่สวย อย่างองค์นี้ท่านก็เห็นชัดว่า ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะฮะขนาด ไม่ได้โดนน้ำนะฮะโดนอบเหงื่อ สีก็เพี้ยนไปละ ต่างกับที่เคลือบแลกเกอร์มาก ใช่ไหมครับ ฉะนั้นกลับกลายว่าเคลือบแลกเกอร์เลยแพงกว่า ก็เป็นเรื่องของพุทธพาณิชย์ อยู่ที่ผู้ซื้อผู้ขายจะเห็นชอบด้วยกัน อันนี้รู้สึกจะไม่ได้นำรุ่น3มาให้ท่านชม รุ่น3จะเป็นพระที่สวยฮะลึก คมชัดลึก แล้วก็เนื้อดูแน่น พิมพ์ก็ต่างจากรุ่น1รุ่น2ค่อนข้างมาก เท่าที่ผมสังเกตรู้สึกจะองค์จะเล็กกว่ารุ่น1รุ่น2นิดๆเล็กน้อย เล็กกว่าเล็กน้อย แล้วก็เนื้อพระจะออกใสๆไม่ได้ออกเป็นสี ขาวอย่างชนิดคล้ายๆผง ไม่ทราบว่าส่วนผสมจากน้ำมันตังอิ้ว หรือเปล่าที่ทำให้เนื้อพระเกิดความ มันใส ครับ พระวัดปากน้ำ สร้างเมื่อประมาณ50กว่าปีที่แล้วเกือบ60ปี เรียกว่าสมัยนี้เรียกว่าพระกลางเก่ากลางใหม่ ก็เป็นพระที่หายากเสียแล้วในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่จะฟู ที่ไม่ได้ลงแลกเกอร์แล้วก็จะ ขาดความงดงาม ครับวันนี้ผมก็ต้องขอยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ